Mind&Nat
สร้างแพสร้างแพสร้างแพนี
โอ่
ย่า
้
กระโดดนั่งเลยโอ
โอ้้แล้วแพรเธอพายยังไงล่ะ
ดองแดง ดองแดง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 
<laughs>
มันลอยอย่างเดียวชายเกิลมันไม่พายหรอก
อ่ะมันไม่มีไอพ่นไม่มีอะไรเลยเหรอ
มี
ไหนไหนไหนเดี๋ยวฉันยกเธอเอง
ดุงดิงดุงดิงชายเกิลเธอจะยกฉันทำไมโอ้
<laughs> เออ โอ้ฉันช่วยเธอเอง เอาเอา เออ โอ้
บัวหมดแล้ว
ยโอ้โอ้โอ้
ใช่ก็เธอวางดีๆสิฉันก็อยู่ดีๆของฉันอยู่เมื่อกี้
ย โอ้ โอ้ เออ
โอ้ โอ้ช่วยด้วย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  ฉันก็จะแกล้งอีกแล้วเนี่ย
ตลกจังเลยนะบันนี
มันต่ลกตรงไหนอะทุกคนดูชายเกิลสิแกล้งบันนี่อีกแล้วว่า นี่เสียใจอะ
โอ้ไม่ลองนะบันนี่น้อย
อย่ามายุ่งกับบันนี่
เธอจะ
ไม่อย่ามายุ่งกับบันนี่ไม่ต้องมายุ่งกับบันนี่เธออะ
นั่งแพเหรอ โธ
อาจารย์ปั๊บปังดึงดิงดิงดีดึงดิงดิงดี
่
ฮ่า
เป็นยังไงบ้างบันนี่อยู่ในนั้นน่ะ
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
โธ่บันนี่น่ะ
อย่ามายุ่งดึงดีดึงดี
ไหนฉันขอดูด้วยหน่อยสิ
ดึงดีดูอะไรหรอ
ดูว่ามันดีหรือเปล่าน่ะโอ้ยฉันไหลโอ้ยฉันไหล้โอ้
โอ ยลอยว้าย
ว้า ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แพแตก
เอ้ย
ชายเกิลเธอทำอะไรแพฉันเนี่ยแพระเบิดเลย
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะบันนี่
โอ้ยลอยตุ้มปักตุ้มปักแฉะ
โอ้ ย หมุนติ้วติ้วเลยเธอน่ะ
นั่งมองชายเลเห็นแต่ปูหอยปูปลา นั่นใครกันนะเดินมาลังแวบๆออกหาปลาในค่ำคืนมีไฟ สลัวที่ไกลตัวมีไฟส่อง แวบแวบ
บันนี่เธอมาช่วยฉันก่อนเธออย่าเพิ่งร้องเพลง
ในเล นี่มึก
<laughs>
ใช่ไหม
ไม่เห็นมีเลยหมึกอะไรของเธอเนี่ย
ไซเคิลเธอทำไมลอยตุ้มป่องงี้เธอแกล้งฉันเห็นไหมเนี่ยผลกรรมตามสนองเธอแล้วเนี่ยนี
ว้าย เว้
่
ย
ผลกรรมมันตามสนองเธอแล้วไชเกิล
โอ้ยฉันก็แค่อยากสร้างสีสันให้เธอเท่านั้นเองน่ะ
สีสันสดใสสดใสสุดๆ
สดใสซับซ่าซูซี่ซูซ่าเลยน่ะ
ไม่เห็นสดใสเลย
ไม่สดใสเหรอ
ไม่สดใสเลยนะ
นี่ทุกคนอยากให้ใช้เก้าแกล้งอะไรบันนี่อีกอะคอมเมนต์บอกด้วยนะ
ไม่ทำไมต้องชอบแกล้งบันนี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะอยู่เฉยๆไม่ได้เหรอทำไมต้องเป็นคนขี้แกล้งด้วยอ่ะบันนี่เสียใจอ่ะ
<laughs> ตลกมากเลยอะ <laughs> ที่ใช้เก้าแกล้งบันนี่เมื่อกี้ทุกคนว่าผ่านหรือเปล่าน่ะ
บันนี่เสียใจอ่ะกระดูดแคทจัดโจคิงก้า หายไปไหนแล้ว
อ้าว วันนี้เธอตีนะมันพังไปแล้ว
เรามาดูโบนโมบายดีกว่าวันนี้เราจะหนีในเขาวงกตไปเลยลูกเพีย
โอ้
ว้าวลูกพี่ไปซะแล้วไม่รอเลยว้าว้
ว้าว นี่ไงหนีไปแล วโอ้
ลูกพี่หายเฉยชายเกิล
นั่นสิเข้าไปในเขาวงกตอย่างไวเลยอะหนีไปแล้วน่ะ
ชายเกิลเรามาหาเครื่องยนต์ที่สามารถพาเราไปยังหอคอยได้อย่างรวดเร็วว่องไวไวว่องดีไหม
ก็ดีนะบันนี่เพราะกว่าจะเดินไปถึงอ่ะเฮ
นี่ไหม ว้าย
้ยบันนี่เครื่องยนต์เธอแต่ละอันมันหนีเธอไปทั้งนั้นเลยน่ะ
ตกน้ำบอมแบมไปแล้วน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปตามดูเอง
ชายเกิลไปตามเลยมันตกน้ำบอมแบมมา
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะยกขึ้นมาเองนะบันนี่
ชายเกิลฉันเห็นตัวอะไรไม่รู้เหลืองเหลืองส้มๆ
อยู่ที่ไหน
ข้างหลังเธอนั่นไง
ว้าย เฮ้ยนี่มันเซนอิตสึนี่นาบันนี่
ใช่เซนอิตสึโอ้มีโผล่หน้ามาให้ดูด้วย ชายเกิลเมื่อกี้ฉันเห็นมันเซนอิตสึเลยนะ
ใช่ฉันก็เห็นเต็มตาเลย
ใช่
โอ้ย
ชายเกิลแล้วฉันว่าเราควรนั่งเจ้าเครื่องบินตัวนี้เนี่ยไปที่หอคอยดีกว่าก่อนที่มันจะมาชายเกิล
โอเคงั้นบันนี่เรามานั่งเครื่องบินนี้กันเลย
เอาเข้ามาใกล้ๆบันนี่หน่อยสิ
โอ้ยต้องเสิร์ฟแค่ไหนเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปึ๊บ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  ชายเกิล ชายเกิล
ว่าไง
ฉันเห็นตัวอะไรส้มๆด้านหลัง
เว้ยฉันเห็นมันออกมาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าออกมาจากประตูนะ
ว้ายมันมาแล้วโอ้เครื่องบินก็ไม่รอเราด้วย
เฮ้ยนี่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 ก่อน
<laughs> ชายเกิลเครื่องบินบินไปแล้ว
เฮ้ยดูสิบันนี่ <laughs> เครื่องบินไปค้างอยู่ในเขาวงกตและตกลงไปแล้วนะ
โอ้ยแล้วเครื่องบินก็ไม่รอเลยอ่ะโอ้โหเซนอิตสึน่ากลัวมากนี่มันเทพเจ้าสายฟ้าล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 าที่นาชายเกิลใช่ไหม
ใช่ที่ไหนกันเล่า โอ้
โอ้ ชัวร์เลยฉันว่า
ฉันก็ว่างั้นแหละ
เสียงอะไรนะ
ฟ้าร้องฟ้าคำราม
ตุ้ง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 เฮ้ยเฮ้ยตู ตูดู ดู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  ว้าว
โอ้โหเอาบันนี่คิดว่าจะมาช่วยฉัน
หนีก่อนสิชายเกิล
โอ
ชายเกิลรีบฟื้นมาเลย
้ย โห
ตามมาเร็ว
เมื่อกี้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะเธอน่ะ
ตู ตูดูดู
เธอไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตูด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 ูใครถึงหอคอยก่อนชนะชายเกิล
โอ
บันนี้ไม่ร้อหรอกว้า
ย โอ้ยอย่าบอกว่าเธอจะถึงแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วชายเกิลนั่นไง
ว้าย โอ้ ชายก็ยังเดินไม่ทันไรเลยนะ
ตุ้ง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 เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ บันนี่สบายมากว้าบันนี่อยู่หอคอยแล้ว
เว้ยบันนี่ zenitsu มันมาแล้วอุ้ยหาย
ชายเกิลบันนี่อยู่หอคอยแล้ว
โอ้ย zenitsu หายไปแล้ว
ชายเกิลเธอเห็นบันนี่บนหอคอยไหมบันนี่โบกมือ bye bye อยู่
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเดี๋ยวฉันจะไปดูเธอเอง
บันนี่โบกมือ bye bye อยู่บันนี่โบกมือบันนี่โบกมือบันนี่โบกมือ เจ้าชายเกิลเย่เย่
โฮ้ยบันนี่ ทำไมเธอถึงไวจังน่ะ
ชายเกิลฉันว่าเดี๋ยวฉันจะเอาเก้าอี้ไปรับเธอเอาไหม
เอาเก้าอี้มารับฉันเหรอก็ดีนะ
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เดี๋ยวหาเก้าอี้แป๊บแถวนี้
ว้ายบันนี่เธอช้าเกินไปแล้วน้่ะ
อ้าวชายเกิลเธอตายอีกแล วโอ้ยเจ้า
โอ้ยเธอเร็วกว่านี้ได้ไหมน่ะบันนี่เธอต้องเร็วด่วนเซนอิตสึมันอยู่ฝั่งฉัน
โอ้ยบัดดี้สะอึกอะ ฝั่งฉันไม่ใช่ฝั่งเธอ
เอามันไปหาเธอแล้วเหรอเฮ้ยฉันเห็นเฮ้ยตานกมันอยู่ตรงนี้
เอ้ยเราสังเกตมันได้ว่ามันมีตานกชายเกิล้
ว้าย เอ ยมันกระโดดขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวฉันจะเหวี่ยงเก้าอี้ไปนะ 1 2 3เหวี่ยงผิด
บันนี่เธอเร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วเร็วอีก บันนี่
โอ้ฉันเหวี่ยงเก้าอี้ผิดอะชายเกิลขอโทษขอโทษ
เฮ้ย ฉันวิ่งจนเหนื่อยจะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ชายเกิลพร้อมไหม
ฉันพร้อมแล้ว
ชายเกิลพร้อมยัง
ฉันพร้อมแล้วบันนี่มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไปแล้วเอารถไปรับแล้วชายเกิล้
เฮ ย
ชายเกิลทำไมเธอไม่รอดสักทีเนี่ยเธอนี่อ่อนเนี่ยฉันเอารถไปรับแล้วชายเกิล
เฮ้ย โอ้ ว่าแต่เซนอิตสึอยู่ไหนเธอเห็นหรือเปล่า
ไม่รู้ขึ้นรถมาก่อน
โอเค ฮึบฉันต้องว่ายข้ามน้ำไปอีกโอ้ยบันนี่
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถ ขึ้นรถเร็วรถพร้อมแล้วเนี่ย
สักครู่สักครู่สักครู่
เร็ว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 เดี๋ยว zenitsu มาเร็ว
โอ้ ฉันกำลังแข่งกับเวลาอยู่
เธอเข้าไปในรถสิชายเกิลเธอก็ลีลาจริงเลยมันเป็นกระจกเนี่ยเธอไม่เห็นเหรอเนี่ยเข้าไปสิขึ้นหลังคามันทำไมฉันมองเธออยู่กดเลยนั่นไงรถยังไม่ทันวิ่งเลยพังซะแล้ว
โอ้ยรถแตกสลาย
ชายเกิลฉันไม่น่าช่วยเลยเนี่ยรถพังหมดดูดิตกน้ำบ่อมแบมหมดเลยดูดิ
บันนี่ฉันว่าเธอเอาเก้าอี้ธรรมดามาเถอะ
เฮ้ยชายเกิลเธอนี่น่า
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ไปหอคอยละเนี่ย
โอเคชายเกิลตอนนี้ฉันพร้อมแล้วฉันสร้างที่เลยเก้าอี้ที่นั่งที่ VIP ให้ชายเกิลอยู่หน้าเลยหน้าหุ่นยนต์เลยเดี๋ยวเราจะไป้ที่หอคอยพร้อมกันโอเคไหม
โอ โอเคแล้วว่าแต่เราจะขึ้นไปยังไงอะบันนี่
กระโดดวิ่งแล้วกระโดดว้า
โห
นี่วันนี้ขับแล้ว
โห
ชายเกิลวิ่งแล้วกระโดดเลย
ได้เลยได้เลย
1 2 3
ว้าว
ว้าวนี่ไงชายเกิลนั่งเก้าอี้เลยโอเค
โอเค
ว้า
โอ
วพร้อมยัง
้พร้อมแล้วมันอย่างเท่เลย
ดิ้ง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 ไปแล้วนะ
<laughs> ไปเลยไปเลย
ดุกดุยดุกดุยดุกดุย
โอ้โคตรเท่เลยนะบันนี่
ฉันกำลังพยายามอยู่
เอ
โอ้โหเดินไม่ไปแฮะ
บันนี่มัน
เดี๋ยวแป๊บนะฉันขอลงก่อนโอเคมันข้ามเกาะไม่ได้ไม่เป็นไรนี่
เราต้องทำยังไงล่ะโอ
โอเค้ วันนี้ก็จะกระโดดไปว้าวโอเคพร้อมแล้วชายเกิลเราไปกันดีกว่าว้าวโอ่
เย่เย่เย ฮ่าฮ่าฮ่ามันเดินได้แล้ว
้ โอ้เดินได้เดินได้แต่ว่าโอ้โอ้โอ้สั่นสั่นสั่น
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้โอ้โอ้เดินยากนิดนึงนะชายเกิลเธอต้องอดทนสักนิดนึงนะ
โอ้ฉันจะอดทน
ฉันพยายามอยู่ เจ
เพราะฉันรู้สึกฉันนั่งสบายมากเลยอุ้ยมันมาแล้วสองตัวสามตัวสี่ตัว
โอ้โอ้ฉัน โอ้มาแล้วหนีดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
โอ้โอ้ยล้มล้มล้มช่วยด้วยช่วยด้วยติดขาติด
เฮ
ขาติด้ไอ้
ยทำไงดีล่ะ
ทำไงดี
มันมาลุมเราแล้วบันนี่โอ้ย
วายหุ่นยนต์พังหนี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 
ว้าย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยขาหักแล้วบันนี่
ขาหักขาหัก
เอ้ย้ยานแตก
โอ ใจก็เธอโลน ว่ายามแตก้
เอ ย
อันนี้ยังไม่ตาย
เอาบันนี่โอ้แต่ยานเธอไม่รอดแล้วน่ะ
โอ้ บันนี่ตายแล้วกระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลยยอมแพ้วันนี้ขอยอมแพ้
โอ้ยวันนี้เราจะพิชิตเขาวงกตไม่ได้หรือไงเนี่ย
ไม่ได้ชายเกิลดูสิมันวิ่งกันเต็มเลยว้าอย่าเข้ามานะว่ะทุกคนมีไอเดียที่จะทำให้บันนี่กับชายเกิลหนีจากเขาวงกตได้ไหมโอ้ยชายเกิลเราลองวิ่งหนีธรรมดาดูสินี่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 
โอเคบันนี่ฉันว่ามันคงจะ work สุดแล้วแหละ ไปกันเถอะ
เราจะพยายามกันรอบสุดท้าย ย่าว้า
เย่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 
บันนี่ไม่รอด
ฮึ
เธอบอกว่ายังพยายาม
บ ย่า
ยังพยายามสักเท่าไร
เฮ้ย บันนี่ชายก็อยู่ในเขาวงกตแหละ
เหรอชายก็อยู่ไหน
ชายก็อยู่ด้านริมขวาอยู่ติดกำแพงเลย
ชายก็เธอพยายามเหรอ
ฉันกำลังพยายามเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนฉันเห็นอะไรแวบๆแล้วมันหายไปแล้วอุ้ยนี่ไงฉันเห็นบันนี่นี่เอง
ชายเกิ ลเห็นบันนี่เธอพยายามเธอพยายามว้ายพยายามก็ศูนย์ศูนย์เปล่า
ความพยายามไม่ช่วยอะไรเลย
บันนี่ยอมแพ้แล้วดูสิมันมานั่งทับเราด้วยชายเกิล
นั่นสิ
แน่
เฮ้อฟ้า
ฟ้าผ่าด้วย
ร้อง
ฉันว่าไม่ใช่ฟ้าผ่าธรรมดาแล้วนะชายเกิล
มันทำไมน่ะ
พายุเข้าด้วย
เฮ้ย